ค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวราศีธนูค่ะ เป็นการทำนายดวงนะคะ ในช่วงของเดือนตุลาคม พ.ศ. 2567 ค่ะ สำหรับท่านที่เกิด ในราศีธนูนะคะ ตั้งแต่วันที่ 16 ธันวานะคะ ถึงวันที่ 14 มกราคมค่ะ มาฟังคำทำนายกันเลยจ้านะคะ ว่าเดือนนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างสำหรับชาวราศีธนู ใครเข้ามาแล้วนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้หมอพิมพ์ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจด้วยจ้า ก็มีแต่พระอะค่ะ ช่วงนี้ทำบุญนะ มาดูกันค่ะ ไพ่ขึ้นมา Four of Pentacles จ้ะ มาเลยการเดินทางนะคะ ชาวราศีธนูนี่นะคะ ในช่วงของเดือนตุลาคมนี่เดินทางตลอดนะคะ นะการเดินทาง การงานโดดเด่น ราศีธนูนะคะสำหรับใครที่ตกงานอยู่หมอพิมพ์มองว่าคุณจะมีโอกาสได้งาน นะคะ มีการเดินทางค่ะ การเดินทางไกลใกล้ต่างจังหวัดต่างแดนนะคะ แต่เป็นการเดินทางที่มันเหมือนกับประมาณว่า ไพ่ขึ้นมาเนี่ยมันเป็นการเดินทางที่มันไม่สบายใจ มีเรื่องให้ต้องกังวลตลอดเวลา นะคะ มีความเครียดตลอดเวลา การงานโดดเด่นค่ะคุณขาใครตกงานมีโอกาสได้งาน ใครที่มีงานประจำอยู่แล้ว ใครที่มีงานประจำอยู่แล้วนะคะ มันมีโอกาสที่คุณจะได้เลื่อนขั้นตำแหน่ง มีโอกาสที่จะเจอคนที่เก่งเข้ามาสนับสนุนเกี่ยวเรื่องของการงาน งานที่เกี่ยวกับเรื่องของการเดินทาง การส่งออกโลจิสติก งานที่เกี่ยวกับเรื่องของการสื่อสาร ได้ผลตอบรับดี สื่อการเรียนการสอนนะคะ หรือแม้กระทั่งงานบริการ ก็มีโอกาสที่จะได้รับเขาเรียกว่ากลุ่มลูกค้าดีๆ เป้าหมายดีๆ ทำงานได้ตามเป้านะคะ แต่ได้เดินทางตลอดเลย แต่ว่าต้องระวังนะคะว่าตัวเจ้าชะตากำลังจะไม่สบาย นะคะคือมันอาจจะแบบจริงๆคุณอาจจะไม่อยากไปหรอกค่ะ แต่จะเป็นที่ต้องไปนะคะ หรือได้รับมอบหมายหน้าที่ที่คุณจะต้องได้เดินทางนะคะ ต่อมาค่ะ ชาวราศีธนูมีเรื่องที่จะต้องตัดสินใจ มีเรื่องลังเลใจนะคะ โดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของความรักและความเป็นอยู่ของคนในครอบครัว นะคะโดยเฉพาะเรื่องความรักเรื่องความสุขชาวราศีธนูโดดเด่นกับเรื่องงานมากนะคะเรื่องการเงินนะคะคนยังพอไปได้หมุนได้การเงินเข้ามาดีนะคะการเงินก็มาจากคำพูดแต่ปัญหาที่คุณจะต้องมีเรื่องตัดสินใจเกี่ยวเรื่องความเป็นอยู่ของคนในครอบครัวและความสุขของคนเองเดี๋ยวเราเข้ามาดูกันค่ะว่าเรื่องอะไรนะคะใครที่ทำงานที่หมอพิมพ์บอกไปแล้วเกี่ยวเรื่องของการสื่อสารการเดินทางการดีลต่างประเทศเป็นจังหวะที่ดี นะคะแต่เป็นการเดินทางที่คุณไม่พร้อมหรือว่าคุณจะรับมอบหมายตำแหน่งหน้าที่งานที่ทำให้คุณมีความรู้สึกคุณอึดอัดใจนะคะแต่คุณก็ต้องทำเนื่องจากว่าคุณได้รับมอบหมายแล้วก็พูดง่ายๆว่าชาวราศีธนูเนี่ยเป็นคนที่มีศักยภาพนะคะ ในการสื่อสารนะคะเพราะฉะนั้นแล้วก็คือเป็นว่างานนี้มันก็เหมาะกับคุณนั่นแหละเพียงแต่ว่าใจคุณไม่อยากทำเท่านั้นเองนะคะต้องเปิดใจค่ะชาวราศีธนูจริงๆแล้วถ้ามองดูตามภาพนี้ คือพูดง่ายๆว่าห้ามอคติห้ามคิดลบ นะคะเพราะฉะนั้นคุณต้องเปิดใจพอเปิดใจแล้วทุกสิ่งทุกอย่างดี ใครที่มีปัญหาอยู่ต้องให้พยายามฝึกตัวเองคิดบวกไว้เพราะคิดบวกแล้วการเงินการงานไหลลื่นมากเลยนะคะแต่ตราบใดถ้าเกิดว่าใจคุณยังมีอคติอยู่หรือมีความรู้สึกว่าคุณยัง ต้องการพื้นที่ส่วนตัวไม่อยากที่จะคุยไม่อยากที่จะติดต่อใครพูดง่ายๆว่าถ้าเราไม่คุยไม่ติดต่อเงินก็ไม่มานะคะเอาเป็นว่า มองพลังบวกเข้าไว้สำหรับชาวราศีธนูนะ ต่อมาจ้าบางคนต้องการที่จะเก็บเงิน ชาวราศีธนูเนี่ยพยายามที่จะเก็บเงินซื้อบ้านซื้อรถต้องการที่จะทำตามเป้าหมายนะคะหรือว่าทำในสิ่งที่ตนเองต้องการเอาเป็นว่าคุณเก็บได้นะคะแต่ว่าคุณจะต้องจำกัด เขาเรียกว่าจำกัดเกี่ยวเรื่องของการใช้เงินคุณจะต้องเข้มแข็งให้ได้จริงๆคุณถึงจะเก็บได้นะคะนะ โอเคนะคะเกี่ยวกับเรื่องของ พ่อค้าแม่ขายค้าขายดีมีกำไรค่ะอาจจะมีคู่แข่งบ้างนะคะที่ทำให้คุณรู้สึกอึดอัดบ้างแต่สุดท้ายแล้วคุณเอาอยู่ชาวราศีธนูนะเรื่องการเงินคุณจะต้องถูก คุณจะต้องทำบัญชีรายรับรายจ่ายนะคะเพราะว่าโดยพื้นฐานแล้วราศีธนูเนี่ยเป็นคนที่แบบมีเงินเข้ามาแล้วใช้เงินเยอะมากเก่งมากเพราะว่า รายจ่ายของคุณมีรออยู่แล้วนะคะถ้าคุณไม่จ่ายเรื่องครอบครัวคุณคุณก็ต้องจ่ายเรื่องส่วนตัวจ่ายนู่นจ่ายนี่รายจ่ายค่อนข้างที่เยอะนะคะแล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นจ่ายให้คนในครอบครัวมากกว่าสำหรับชาวราศีธนูนะ ต่อมาจ้านะคะเรื่องการเงินการเงินของคุณจะหมุนได้ใครที่ต้องการปรับโครงสร้างหนี้นะคะหรือใครที่จะต้องการวางแผนแต่ส่วนใหญ่แล้วชาวราศีธนูเนี่ยชีพจรลงเท้าทั้งเดือนเลยนะคะมีดวงที่จะต้องไปทำบุญกฐินทำบุญออกพรรษาไปปฏิบัติธรรมส่วนใหญ่แล้วจะเดินทางไปสถานที่เก่าแก่หรือเดินทางไปทำบุญนั่นเองบางคนจะไปกราบไหว้สายพญานาคบางคนจะไปทำพิธีกรรมนะคะบางคนจะไปเข้าร่วมกับหมู่คนหมู่มากเพราะฉะนั้นต้องดูแลตัวเองต้อง save ตัวเองนะคะระวังจะไม่สบายได้นะคะเกี่ยวเรื่องของการเดินทางนะต่อมาจ้าเรื่องการเงินนะคะหมุนได้ค่ะการเงินมาจะมาจากงานมาจากคำพูดที่ดีนะคะมีเงินมาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ช่วยที่เป็นสายพญานาคสายนักรบหรือว่าใครที่มีดวงชะตาที่เป็นคนที่สวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิเป็นประจำคุณจะได้เงินเก่าได้เงินจากเขาเรียกว่าในสิ่งที่คุณมองไม่เห็นเข้ามาเขาเรียกว่าปาฏิหาริย์นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นชาวราศีธนูไม่ต้องห่วงเลยห่วงแต่สุขภาพของตัวเองอย่างเดียวแล้วก็ความสุข อ่ะโอเคนะต่อมาจ้าเกี่ยวกับเรื่องของปัญหาที่คุณยัง ตัดสินใจไม่ได้นะคะปัญหาอะไรที่คุณยังลังเลนะคะแต่สุดท้ายแล้วอ่ะเมื่อระยะเวลาที่มันบีบคั้นเข้ามาชาวราศีธนูจะเกิดไอเดียนะคะเกิดการตัดสินใจด้วยนะคะด้วยบางสิ่งบางอย่างที่จะทำให้ทุกการตัดสินใจของคุณนะคะมันเป็นการตัดสินใจที่ดีนะคะถึงแม้คุณจะไม่อยากทำไม่อยากเป็นก็แล้วแต่นะคะแนะนำว่า ชาวราศีธนูใครที่ติดศีลบนไว้ศีล8ต้องรีบแก้หลังจากออกพรรษาแล้วนะจ๊ะเพื่อเติมพลังให้กับตัวเองนะคะ โอเคค่ะเกี่ยวเรื่องของความรักค่ะคุณความรักที่คนโสดชาวราศีธนูที่โสดอยู่เนี่ยมันเหมือนว่าใจก็อยากที่จะมีคนรักเข้ามานะคะแต่อีกใจหนึ่งก็ยังห่วงความเป็นโสดอยู่จะพบรักในเกี่ยวเรื่องของการเดินทางนะคะจะพบรักเกี่ยวเรื่องของการติดต่อโดยเฉพาะใครที่มองหาเกี่ยวกับเรื่องคนต่างถิ่นต่างแดนจะมีคนเข้ามาแล้วก็ชาวราศีธนูจะมีแรงดึงดูดจากเพศตรงข้ามด้วยนะคะแต่ว่าตัวคุณยังไม่เปิดใจ นะคะไม่เปิดใจกับข้อเสนอไม่เปิดใจยอมรับกับใครที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณง่ายๆนะคะสำหรับใครที่มีคู่อยู่แล้วมีเรื่องให้เราไม่ต้องมีให้เรื่องที่ต้องปรับความเข้าใจกันมีเรื่องก่อนหน้านั้นถ้าเกิดว่าก่อนหน้านั้นต่างคนต่างเงียบหรือไม่พูดไม่จาไม่คุยกันก็จะมีโอกาสที่จะมารื้อฟื้นนะคะเกี่ยวกับเรื่องของความปรับความเข้าใจเกิดขึ้นมีการพูดคุยกันมากขึ้นนะคะค่อยๆปรับแต่หมอพิมพ์มองว่าชาวราศีธนูจะไม่เปิดโอกาส นะคะให้กับสิ่งที่ผิดพลาด นะคะที่มองเป็นอย่างนั้น นะคะมันเหมือนว่าคุณพยายามที่จะมองหาอะไรใหม่ๆเดินก้าวต่อไปจะไม่ค่อยย้อนกลับมาปัญหาเดิมๆซะมากกว่าชาวราศีธนูนะคะสำหรับเรื่องความรักชาวราศีธนูยังใจแข็งอยู่นะ สำหรับคนโสดก็จะมี คนในสายงานหรือว่าคนต่างชาติต่างภาษาเข้ามานะคะ แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณขอพรได้สำเร็จสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่เหนือศีลเก้าของคุณไม่ว่าจะเป็นพระพิฆเนศนะคะเป็นสายพญานาคสายมูลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ใกล้น้ำหรือเป็นเทพผู้หญิงหรือเจ้าพ่อเจ้าแม่ได้หมดเลยค่ะสำหรับสิ่งศักดิ์สิทธิ์และแถมยังมีโชคเกี่ยวเรื่องของการเดินทางด้วยใครที่สวดมนต์ไหว้พระเป็นประจำจะได้โชคมาจากสิ่งที่เรามองไม่เห็นและสิ่งที่คุณศรัทธาอยู่นั่นเองค่ะ วันที่ดีของชาวราศีธนูนะคะก็คือจันทร์อังคาร จันทร์อังคารพฤหัสและเสาร์อาทิตย์ค่ะ จันทร์อังคารพฤหัสเสาร์และอาทิตย์คือวันที่ดีจ้านะคะอาทิตย์ที่ดีของชาวราศีธนูคืออาทิตย์ที่2และอาทิตย์ที่4ถ้าใครมีปัญหาอะไรอาทิตย์แรกยังสับสนอยู่ยังไม่มั่นใจนะคะรู้สึกว่าเริ่มเครียดมองไม่เห็นอนาคตว่าเราต้องทำไงมองไม่เห็นเกี่ยวกับเรื่องเราต้องสานต่อยังไงกับปัญหาที่เราเจออยู่ นะคะต่อมาค่ะจะมีเรื่องสถานการณ์ที่ทำให้เราอึดอัดใจนะคะไม่อยากไปต่อไม่อยากดำเนินการมันเหมือนว่ามันเป็นความคิดภายในของตัวเราเองที่เรา อยากมีโลกส่วนตัวนะคะมากกว่าที่เราอยากจะเก็บเนื้อเก็บตัวไม่อยากพบปะผู้คนแต่ว่าอย่างที่บอกแล้วว่ายิ่งอยากจะเก็บเนื้อเก็บตัวเท่าไหร่มันก็เหมือนคุณจะต้องมีเหตุการณ์ที่คุณจะต้องไปพบปะผู้คนมากมายนะคะใครที่ทำงานเกี่ยวเรื่องของสื่อออนไลน์การใช้คำพูดได้ผลดีนะคะเกี่ยวเรื่องเสียงเกี่ยวกับเรื่องของ ท่องเที่ยวการเดินทางได้ผลดีตอบโจทย์สำหรับชาวราศีธนูค่ะต่อมาค่ะทิศที่ถูกโฉลกของคุณคือทิศตะวันออก นะคะทิศตะวันออกให้โชคลาภเบอร์โทรศัพท์กับเลขรถนะคะเบอร์โทรศัพท์กับเลขรถออก นะคะเลขรถออกนะโดยเฉพาะรถคันไหนที่ต้องไปถ่ายน้ำมันเครื่องรถคันไหนที่มีการเดินทางบ่อยๆเกี่ยวเรื่องของสายบุญ นะคะถือว่าดีจ้านะ โอเคนะคะ ช่วงนี้นะคะ จะทำอะไรก็ต้องรีบทำอยากให้เปิดโลกทัศน์แล้วชาวราศีธนูจะเจอแต่สิ่งที่ดี ต่อมาค่ะ มีสีเสริมดวงนะคะหมอพิมแนะนำจะเป็นสีขาวสีแดง ขาวแดงดีค่ะ นะคะขาวแดงดีนะแล้วก็สำหรับใครที่ต้องการค้าขายที่ดินขายที่ขายทางให้ทำการทำพิธีเปิดพระแม่ธรณีนะคะพระแม่ธรณีที่บ้านที่อยู่อาศัยออฟฟิศนะคะ มีสีขาวสีแดงดีจ้าสีม่วงดีแล้วก็สีเหลืองสีดำ ได้การเสริมดวงก็คือว่าการสวดมนต์ไหว้พระการถือศีล8การทำบุญถวายผ้าไตรจีวรแล้ว ทำบุญวันออกพรรษา นะคะทำบุญวันออกพรรษานะแล้วก็อย่าลืมเกี่ยวกับเรื่องของ เขาเรียกว่าอะไรอะถวายผ้าไตรจีวร นะคะการสวดมนต์พระมหาจักรพรรดิการสวดมนต์มหาเมตตาใหญ่สวดมนต์คาถาเงินล้านคาถาเก่าแก่ที่คุณถนัดอิติปิโส108อะไรก็ดีหมดละค่ะช่วงนี้นะ โอเคค่ะสำหรับเรื่องของเลขนะคะตามเซนส์ของคุณเลยค่ะที่หมอพิมพ์เอ่ยต่อไปนี้นะคะตามเซนส์ของคุณเลขรถของคุณจะออกนะคะเลขที่หน้าไพ่ก็จะเป็น51 4774 1771ค่ะ4004 14ค่ะคุณขาและเลข5964นะคะ เอาละนะคะช่วงนี้จะทำอะไรก็คือพูดง่ายๆว่าการอธิษฐาน การตั้งสัจจะของชาวราศีธนูจะเกิดผลดีให้กับคุณในช่วงของเดือนตุลาคมนี้แน่นอนนะคะ เอาล่ะสุขภาพค่ะระวังปัญหาที่เกี่ยวกับเรื่องของการเจ็บคอขั้นเนื้อขั้นตัวนะคะรู้สึกว่าหรือเบาๆอะค่ะคืออาจจะเป็นฝ้าเป็นกระอะไรพวกนี้นะคะหรือว่าสายตามีปัญหาปวดเบ้าตาพักผ่อนน้อย ก็ดูแลสุขภาพกันไปจริงๆแล้วร่างกายแข็งแรงค่ะนะคะ มีอะไรอีกบ้างที่ยังไม่ได้บอกเลขบอกแล้วสีเสริมดวงบอกแล้วทิศบอกแล้วนะคะหมอพิมพ์ก็ขอให้ชาวราศีธนูทุกคนโชคดีนะคะขอให้มีโชคมีลาภมันเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างสิ่งศักดิ์สิทธิ์เปิดนะคะถ้ายิ่งในช่วงของเดือนตุลาชาวราศีธนูได้เข้าไปร่วมพิธีเกี่ยวกับเรื่องของการบูชาบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะโดยเฉพาะที่น่าจะเป็นที่นครพนมมีการเปิดนะคะมีการทำพิธี รำลึกนะคะทำพิธีรำลึกของเขาเรียกว่าองค์พญานาคนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็คือว่าใครได้ร่วมพิธีถือว่าเป็นจังหวะที่ดีหรือใครจะไปร่วมพิธีเกี่ยวเรื่องของการไหว้ครูนะคะก็ดีเช่นเดียวกันเป็นเขาเรียกว่าหมอพิมพ์จะชอบอย่างหมอพิมพ์เนี่ยจะชอบไปในการร่วมพิธีตรงไหนที่มีพิธีการของการบวงสรวงนะคะถือเป็นจังหวะที่เอาตัวเองเข้าไปอยู่ในจุดนั้นมันก็คือได้รับความเป็นสิริมงคลอยู่แล้วนะคะถ้าเกิดชาวราศีธนูมีโอกาสได้ไปเข้าร่วมพิธีการบวงสรวงการไหว้ครูการ เขาเรียกว่าอะไรทุกสิ่งทุกอย่างถือว่าเป็นจังหวะที่ดีแน่นอนนะคะขอให้คุณโชคดีนะคะแล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ